สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ไข่น้ำก็ยังอยู่ที่ศูนย์ BMW Millennium Auto สาขาภูเก็ตในส่วนของ usedcar ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ไข่น้ำก็มีรถเข้าใหม่นะคะ จะเป็นเจ้าสีแดงคันนี้เลยค่ะ จะมาแนะนำคุณลูกค้านะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Mazda 2 ค่ะ ตัว 1.3 ตัว Sport High Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยปี 2016 ค่ะ ราคานะคะ คันนี้ก็จะจัดโปรโมชั่นเหลืออยู่ 384,000 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งปกตินะคะ คันนี้เราขายอยู่ที่ 429 ค่ะ รถใหม่เนี่ยอยู่ที่ 640,000 เลยทีเดียวนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ประวัติดีเครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ผ่อนสูงสุดอยู่ที่ 7 ปีนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 6,300 นิดๆเท่านั้นเองค่ะ ถ้าชอบคันนี้อย่าพลาดนะคะ ต้องเข้ามาชมได้ที่ศูนย์ BMW Millennium Auto นะคะ ตรงบายพาสฝั่งขาออกก่อนถึงปั๊มปตทค่ะ จะอยู่ชั้น 2 นะคะ หรือโทรสอบถามไข่น้ำได้ที่เบอร์ 0628753660 และเบอร์ 0952688571 ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคันไหนไข่น้ำฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ